อยู่ใน Twitter นั่นเองนะครับผมเป็น account หนึ่งใน Twitter นะครับที่กล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยมาจากอนาคตอันไกลในช่วงปี สองพันห้าสิบแปด นั่นเองนะครับผมใช้นามใน Twitter ว่าโคคุบันเลนะครับผมเรามาเริ่มดูประวัติของเขากันเลยดีกว่า ตัวของเขาเนี่ยได้บอกว่าตัวของเขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับผมแผนกวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในโตเกียว วิชาเอกของเขาเนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับผมและได้เดินทางมาจากปี สองพันห้าสิบแปด นะครับผมหรือว่าเรียกอีกทีว่าปีบังอิที่ หก นะครับผมโดยเครื่อง time machine และได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนอีกทีหนึ่งก็ขอฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วเขาก็บอกอีกว่าขอโทษที่เกริ่นยาวไปหน่อยนะครับผมแต่เพื่อยืนยันเนี่ยว่าตัวของเขามาจากอนาคตจริงๆเนี่ยนะครับผมย้อนเวลามายังปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาได้เขียน Twitter ลงเอาไว้นะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ในอดีตนะครับผมในช่วงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา สองพันยี่สิบ ก็เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยชายคนนี้ก็คงได้กลับอนาคตไปแล้ว และเขาก็ได้บอกอีกว่าเขาเนี่ยเกิดในปี สองพันสามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาณปัจจุบันนี้ที่เขาได้ย้อนเวลามาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเกิดซะอีก เรามาเริ่มดูความแม่นสุดเวอร์ของเขากันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมจะแม่นขนาดไหน ข้อความทั้งหมดที่จะโพสต์ต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมจะถูกโพสต์ในช่วงวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ามันจะตรงแบบว่างงแดกอะครับ คือเรียกได้ว่าในโอลิมปิกที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยตัวของเขาก็ได้ทำนายเอาไว้นะครับผมเรียกได้ว่าไม่ได้ทำนายอะบอกอนาคตเอาไว้เลยแล้วกันนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองนะครับผมและลองเดาสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น ญี่ปุ่นนะครับผมได้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองจริงๆนะครับต่อจากนั้นอีก Twitter หนึ่งเนี่ยโพสต์ในวันเดียวกันนะครับผมวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน เขาจะบอกว่าราคาหุ้นของนิเคอีเนี่ยจะร่วงดิ่งลงมาในเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ นะครับผมใครเชื่อก็รอด และใครเชื่อเขาก็รอดจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าตรงเป๊ะๆเลย นอกจากนั้นในวันเดียวกันเนี่ยก็ยังมีการโพสต์ที่ตรงเป๊ะมากๆอีก สอง โพสต์นั่นก็คือ นายกรัฐมนตรีอาเบะจะลาออกในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ครับซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆต่อจากนั้นนะครับผมก็ได้บอกว่าผู้ที่จะมารับตำแหน่งต่อจากตัวของอาเบะก็คือหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซุงะนะครับผมซึ่งก็ตรงสุดๆนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับในวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยก็ได้มีการบอกอีกนะว่าโตเกียวโอลิมปิกเนี่ยจะได้จัดงานในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมถึงแม้ว่าก่อนวันจัดงานเนี่ยจะลำบากแต่ก็อย่าได้กังวลไปงานจะได้จัดอย่างแน่นอนครับก็เรียกได้ว่าตรงกันแบบสุดๆเลย และหลังจากนั้นเองเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเองเนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมในช่วงเดือนสิงหาคมเขาก็ได้กลับมาเล่น Twitter อีกครั้งนะครับผมหลังจากที่หายตัวไป เขาได้บอกว่าเขาจะลองทดสอบอีกครั้งนะครับผมเพราะว่ากลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเขายังกลับอนาคตไม่ได้นะครับผมยังติดอยู่ในยุคสมัยของเรานี้นะครับและเขาบอกว่าโอกาสสุดท้ายที่เขาจะได้กลับไปยังอนาคตเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยต่อจากนั้นเนี่ยก็มีคนไปถามอะไรอีกมากมายเลยนะครับผมเขาเองก็มานั่งไล่ตอบนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เรามาลองฟังกันดีกว่าว่าในอนาคตปี สอง ศูนย์ห้าแปด เนี่ยนะครับผมในยุคของชายคนนี้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้บ้าง เริ่มแรกเลยนะครับผมอันนี้ก็คงเป็นคำถามที่พารวยนะครับผมมีคนไปถามว่า บิตคอยน์ในตอนนั้นเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะครับผมเขาไม่ได้บอกจำนวนแน่นอนมา แต่เขาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหนึ่ง บิตคอยน์นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านเยนนะครับผมก็เรียกได้ว่าแพงโคตรๆนะครับเพราะฉะนั้นเองหากใครอยากรวยก็รีบซื้อบิตคอยน์เก็บเอาไว้ตอนนี้ซะนะจากนั้นเองเนี่ยก็มีคนไปถามต่ออีกนะครับผมว่าในโลกใบนี้เนี่ยจะมีประเทศเกิดขึ้นใหม่หรือเปล่านะครับผมซึ่งสิ่งที่เขาได้บอกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงเลยนะครับกับการที่ว่าถ้าในโซนยุโรปเนี่ยน่าจะมีกาตาลุญญาในสเปนนะครับผมแยกตัวออกมาเป็นประเทศรวมไปถึงสกอตแลนด์ในสหราชอาณาจักรด้วยนะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังมีไต้หวันนะครับผมที่น่าจะได้การ recognize นะครับผมเป็นประเทศแบบเต็มตัวแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็มีคนถามต่อว่าและอุตสาหกรรมยานยนต์ล่ะจะเป็นยังไงต่อไปเขาบอกว่ารถยนต์ทั้งหมดในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะกลายเป็นรถไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าทั่วโลกเลยก็ได้แต่ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยแบรนด์ที่เหลืออยู่นะครับผมจะเหลือแค่ โตโยต้า กับ Honda เท่านั้นนะครับผมนิสสันเองเนี่ยอยู่ในรถฐานะที่อยู่ในแบบโซนยุโรปนะครับผมส่วน Mazda Subaru Mitsubishi เนี่ยก็จะไม่สามารถไปต่อได้นะครับผมจากการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมรถยนต์จากเครื่องยนต์สันดาปกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองครับแล้วก็เรียกได้ว่าต่อจากนั้นเองก็ยังมีการเล่าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเป็นภัยธรรมชาติอีกด้วยครับเขาบอกว่าในวันที่สิบมกราเนี่ยนะครับผมปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะครับผมที่ญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าความแรงเนี่ยอยู่ในระดับเจ็ดนะครับผมแล้วก็เกิดคลื่นสึนามิสูงประมาณ สามถึงห้า เมตรด้วยนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเขาก็ยังบอกอีกนะครับถึงเรื่องราวของโทรศัพท์ในยุคนั้นนะครับเขาบอกว่ายังมี iPhone อยู่หรือเปล่าเนี่ยมีคนถามไปเขาก็บอกว่ายังมีอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับ iPhone อยู่นะครับผมแต่เรียกได้ว่าโทรศัพท์ในยุคนั้นเนี่ยจะหนาแค่สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองครับก็คือบางมากๆเลยนะครับผมจะมีความรู้สึกเหมือนเราถือบัตรเครดิตแทนนะครับผมแต่ว่ามันเป็นโทรศัพท์ในนั้นไปเลยแล้วก็คนในยุคใหม่เนี่ยเรียกได้ว่าก็ไม่ต้องใช้เงินสดกันแล้วนะครับผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือไม่มีใครพกแบงก์ต่อไปแล้วก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ได้เกินจริงเท่าไหร่นะครับต่อจากนั้นเองก็มีคนไปถามคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่าแล้วโควิดเนี่ยจะแบบว่าเรียกได้ว่าจบเลยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมโดยแบบว่าในโลกเลยนะเขาบอกว่าประมาณเดือนกันยาปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมที่จะแบบว่าโอ้โหเอาชนะโควิดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะตรงนะเพราะว่าในช่วงปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่สามารถขจัดมันให้หายไปได้ครับผมก็คงต้องใช้เวลาอีกปีถึงสองปีต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนักเดินทางข้ามเวลาเนี่ยมันมีคนเดียวหรือเปล่านะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเขาคนเดียวนะครับผมก็มีคนอื่นๆนะครับเคยเดินทางไปอยู่ในช่วงเวลาอื่นๆและที่เขาเล่ามาเนี่ยเคยมีเหมือนนักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยนะครับผมเดินทางไปอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันแปด ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ข่าวคราวอะไรมาเลย ก็คงเป็นเหมือนข่าวในหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นนั่นแหละ แต่ตัวของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้เดินทางย้อนกลับมาในอดีตถูกไหมล่ะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็จะมีข้อมูลอื่นๆอีกที่เราไปหาอ่านกันได้นะครับผมแต่เรียกได้ว่าอันเนี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับผมว่าจะเชื่อไม่เชื่อยังไง แต่ไอสิ่งที่เขาพูดมาแล้วมันตรงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันมันเป็นไปได้เหรอวะมันไม่น่าเชื่อเลยว่ะท่านผู้ชมคิดว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับอยากได้อะไรอีกเนี่ยก็บอกเราเพิ่มมาได้เลยวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับถ้าใครใจดีก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เรา